เย้เย้เย้ สวัสดีครับผม Idol Play Room ครับ เมื่อกี้เราโปรโมทว่าใหม่แกะกล่อง
อ่า
ก็ใหม่แหละ ก็ใหม่
<laughs>
เราเพิ่งเดบิวต์ไงนะครับผมวันนี้
ใช่
Idol Play Room ครับ วันนี้เราอยู่กับวิน VARIS ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้ชาว MellowPOP สักนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ VARIS จาก SonyMusicThailand ครับ
อย่า เราจะจะ VARIS อะไรไม่ได้นะ VARIS
<laughs>
VARIS เมื่อกี้บอก VARIS นะ
VARIS ใช่
เนาะ นะครับผมเป็นไงอัปเดตกันหน่อย recap กันสักนิดนึง เพราะว่าก็เพิ่งผ่านปีใหม่กันมาเนาะ
ครับ
มีเที่ยวไหนมี plan มีอีเวนต์อะไรยังไงบ้างครับ recap กันสักนิดนึง
ปีใหม่เหรอครับปีใหม่ ทำเพลงนี่แหละครับทำเพลงใหม่ทำเพลงที่กำลังจะปล่อยเซตหลังนี่แหละไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยฮะ
อืม โอ้ดูดีตอบนี้ดูดีพี่ดูแย่เลย
ใช่
ถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่คำตอบพี่ดูอีนี่เลย
<laughs> เอ้ยพี่เจมส์ไปไหนมาครับพี่เจมส์
โอ้โหหลายที่มากครับวินนึกไม่ออกเลยครับ
โอ้ย
คือไม่มีงานไม่ทำเพลงไม่อีเวนต์ด้วยเที่ยวอย่างเดียว
โอ้ย
จบ
มันแย่มันแย่ลงที่นึกไม่ออกเนี่ยแหละแล้ว
เที่ยว เที่ยวตอนกลางวันสวนสัตว์เที่ยวชมนกชมไม้ของพี่
อ๋อ
อย่าคิดว่าพี่เป็นคนอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อไม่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 
นะ เออ คืนนี้คืนนี้ไปไหนไหม
ฮะ
ไม่จะยอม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 อันนี้เหมือนผมถามรับน้องไปงั้นแหละนะครับผมส่วนใหญ่ก็ทำเพลงเนาะทำเพลงแล้วก็ยังอยู่ในแวดวงดนตรีตลอด
เลยเหรอ ครับ
เพราะเมื่อกี้เราคุยกันก็เพลงปล่อยล่าสุดก็นานมากนะ
ใช่
เพราะว่าเล่าเล่าเล่าประวัติคุณสักนิดนึงให้ให้แฟนๆได้รู้จักกันสักหน่อย
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยเป็นศิลปินอิสระด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมเล่าย้อนความกลับไปสักนิดนึงครับ
ก็ถ้าหากว่าเริ่มใช้ชื่อ VARIS เริ่มทำเพลงมีเพลงของตัวเองเลยจริงๆเนี่ยก็ประมาณอ่าปีนี้กำลังเข้าปีที่แปดแล้วครับผมก็คือ
อืม อืม
ก็คือเราทำเพลงครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ประมาณมหาลัยปีหนึ่งเลยก็คือประมาณสองพันสิบแปดก่อนโควิดอะไรประมาณนั้นฮะ
เพราะว่าตอนนี้วันนี้ก็ยี่สิบหกไหมยี่สิบหกโอ้โหแปดปีก็สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าไหมประมาณไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับที่เริ่มที่เริ่มแบบ
อืมอืม
ปล่อยเพลงแล้วก็เริ่มมีคนรู้จักอะไรประมาณนั้นครับผมแต่ว่าเราก็ทำควบควบกันมาเรื่อยๆไปพร้อมๆกับอ่าทำงานเบื้องหลังทำงานอื่นๆที่เกี่ยวกับดนตรีอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม อืมอืมอืมจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายดนตรีของบินคืออะไรครับคือเล่นดนตรีเรียนดนตรีหรือว่ายังไงถึงถึงเริ่มทำเพลงแบบแบบนี้ออกมา
จริงๆก็เพราะเรียนดนตรีนั่นแหละครับผมเพราะว่าเพราะว่าตอนมหาลัยเราเข้าไปเรียนที่ดุริยางค์ที่ศิลปากรแล้ว
ครับ อ่าใกล้กันใกล้กัน
ใช่ใกล้กันที่ไหน
ผมผมเรียนไม่โดนผมเรียนไม่โดนใช่ครับ
อ๋อจริงเหรอครับอ๋อใช่คือก็จะใช่อยู่เราเราเชื่อมกันด้วยไอ้สะพานบรมอยู่ใช่
อืม อ่ะไม่ไม่ไม่ใกล้ขนาดนั้นฮะไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นเรียกได้ว่าคุณไม่สามารถเดินข้ามสะพานมาลงไปหาได้
ไม่ไกลขนาดนั้นนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ใช่
โอเคโอเค อ่ะต่อเลยฮะเมื่อกี้กำลังจะมีสาระไปแล้วเขาบินจะมาเสียตรงสะพานบรมเมื่อกี้
อ่าครับ โอเค ผมเองแหละผมเองผมเองนะ <laughs> ก็ใช่คือเราเราเรียนที่ดุริยางค์ศิลปากรแล้วมันก็จะมีเรียกว่าอะไรดีเราก็จะมีแบบเราจะอยู่ในแวดวงของรุ่นพี่รุ่น
เออ ครับ ครับ อืม
แบบเพื่อนๆกันที่แบบเขาเป็นศิลปินที่เขาทำเพลงที่เขาแบบทำวงกัน
ครับ เรียกว่ารอบตัวดีกว่าเนาะรอบตัวดีกว่าเนาะ
รอบตัวเลยใช่ รุ่นพี่เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะมีไอดอลเป็นแบบว่า
อืม ครับ
วงดนตรีอินดี้อิสระหรือ
อืม
แบบแนวต่างๆหลากหลายมากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรแบบนั้นบ้างที่เป็นของตัวเอง
ครับ ครับ อืมอืม
มันก็ประจวบเหมาะกับเราเรียนสาขาวิชาที่แบบมันเกี่ยวกับการเขียนเพลงทำเพลงอยู่แล้ว มันก็จะมีงาน
อืมอืมอืม
มันก็จะมีพวก assignment ที่แบบให้เราแบบทำเพลงตัวเองอะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็เพลงแรกที่ทำตอนนั้นก็คือเพลงแรกของ VARIS เลยก็คือชื่อเพลงว่า N ตอนนั้น แล้วก็อยู่มาอะไรก็ไม่รู้ยาวๆมาเรื่อย
อืม
<laughs> จนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับ
อืมโหผมว่าเรียกได้ว่ามันก็อยู่มาตลอดแหละเพลงของคุณมันก็อยู่มาตลอด
ใช่ ใช่ใช่ เราก็ไม่เคยหายไปไหนเราก็ปล่อยเรื่อย
นะ เออก็คือเรียกได้ว่ามาสายตรงแหละสายดนตรีด้วยแล้วก็ทั้งแต่งเพลง produce เองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันปรับตัวเยอะไหมครับกับการเดินทางของวินประมาณ แปดเก้า ปีที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าผมว่า
ๆอืม
มันมีความต่างอยู่นะกับการเรียนดนตรีเนาะเราก็อยู่ในสังคมดนตรีแวดล้อมดนตรีหมดจนมันแบบเข้าอุตสาหกรรมที่มันใหญ่ขึ้นมากขึ้น
อืม
ปรับตัวเยอะไหมครับกับกับสิ่งที่จุดเริ่มต้นของวินตอนนั้น
เยอะเลยครับผมจริงๆจริงๆถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องแบบ
อืมอืม
subject ของการเป็นนักเรียนดนตรีอะผมรู้สึกว่าพอมาเป็นศิลปินหรือพอมาทำงานในวงการจริงๆมันค่อนข้างต่างมากๆเลยเพราะว่าเพราะว่าพอเรามีเรียกว่าดนตรีเป็นเหมือนกับอ่า
ครับ อืม
education เป็นการศึกษาของเรานะมันจะมี
อืม อืม
เรียกว่าแบบแผนหรืออะไรสักอย่างที่เราเคยต้องรู้สึกว่าเราต้อง
ครับ ครับ
follow มันเราต้อง
อืม
ทำให้มันเป็นแบบเนี้ยเราก็จะ
อืม
มีความเข้าใจบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือถูกอันเนี้ยคือผิดหรือเปล่าบางที
อืมอืม
นิดๆหน่อยๆแต่ว่าพอเราเข้ามาเรียกว่าลงอยู่ในสนามจริงๆแล้วพอมาเป็นศิลปินพอมาทำงานตัวเองแล้วมันก็เรียกว่าก็จะต้องมีช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกันที่เราต้อง
ครับ อืมอืม
unlearn ต้องแบบว่าต้องแบบว่า
อืม ครับ
ลืมทุกสิ่งที่เราเคยเรียนมาหรือว่าอะไรที่เราเคยคิดว่ามันเป็นแบบแผนถูกต้องหรืออะไร
อืมอืม ครับ
แบบนั้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าพอมาทำงานจริงๆอะมันไม่ได้มีอะไรตายตัวเลยมันทุกอย่างมันคือเรื่องของการ
อืมอืมอืม
connect กับผู้คนการ
ครับ
ทำในสิ่งที่เป็นเส้นทางของตัวเองหรืออะไรที่มันจะว่าซับซ้อนก็ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นแต่ว่ามันค่อนข้างมันค่อนข้างเรียกว่ามันไม่เหมือนกับอะไรที่เราเคยเข้าใจว่ามันเป็นแบบแผนมา
อืมอืม อืมอืมอืมเข้าใจ ผมว่ามันมันไม่ใช่จัดดนตรีแล้วอะมันมันมีมากกว่านั้นทั้ง
ดีกว่า ใช่ใช่
connection เอยทั้งเมื่อก่อนเราอยู่กับรอบตัวที่มันเป็นดนตรีอะเนาะ
ใช่ใช่คือผมแบบเรียนดนตรีเงี้ยผมก็จะรู้สึกถ้าอย่างสมัยเรียนอะเวลาเราสมมติว่ามีวิชารวมวงหรือวิชาอะไรที่เราต้องเล่นดนตรี
เออ อืมอืม ensemble อ่าครับ
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ห้ามเล่นหลุดนั่นคือโฟกัสของเราเลยเราต้องเล่นให้เป๊ะเราต้องเล่นให้แบบเรียกว่าถ้าเป็น
อืม
Guitar Hero ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ <laughs> ใช่ไหม
อืมคือ A แน่คือวิชาเนี้ย A แน่นอน
ใช่ ใช่แต่ว่าพอเราเรียกว่าพอเรามาอยู่ในสนามจริงแล้วเรารู้สึกว่า
อืม อืม
ไอ้สิ่งนั้นอะมันก็สำคัญนะแต่มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดมัน
อืมอืมอืม
มีเรื่องของการ connect กับผู้คนการเป็น
ครับ ครับ
entertainer การทำหน้าที่ของเราตรงนั้นให้ดีที่มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นเนี้ยบ
อืมอืม อืม อืมอืม ครับ
แล้วอะไรแบบนั้นนะครับที่เราต้องมาเรียนรู้อีกที
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิชาที่แบบมหาลัยหลายๆที่ก็ไม่รู้จะสอนยังไงเนาะเรื่องพวกเนี้ยบางทีแบบเราต้องมาเจอเองไหม
มัน มันเป็นเรื่องชั่วโมงบินมากๆเลยผมว่า
อืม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 ก็ผมว่ามันเป็นอีกมันเป็นอีกการเดินทางที่ที่สนุกแหละ
อืม อืม
เพราะว่ายังไงมันก็ทิ้งดนตรีไม่ได้ยังไงเราก็ดนตรีเดินไปกับเราอยู่แล้ว
ใช่
นะก่อนที่จะเข้าเพลงนะครับขออนุญาตถามลึกสักนิดนึงเพราะว่าเห็นได้ได้ข่าวว่าเป็น Music Director ด้วยแล้วก็ทำเบื้องหลังมาตลอดพอจะมีแบบผลงานอะไรมาแชร์ให้พวกเราไหมเพราะว่าเห็นเป็น Director ของคอนเสิร์ตลานดอกไม้ด้วย
อ่า
นะเล่าเล่าหน่อยเล่าขยายความให้แฟนๆสักนิดหนึ่ง
ครับก็จริงๆก็ทำเรียกว่าเราก็ทำเบื้องหลังมาเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นฮะเราแบบควบคู่กันไปกับทำเพลงตัวเองอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ ตอนที่ถ้าอย่างในกรณีลานดอกไม้ตอนนั้นนะคือก็มีโอกาสได้แบบเราก็รู้จักกันกับวงเป็นเพื่อนๆกัน
อืม ครับ ครับ
มาอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เคยแบบมาเป็น guest คอนเสิร์ตเรา
อืม
อะไรงั้นแล้วเขาพอถึงคิวคอนเสิร์ตเขาก็เลยชวนเราไปเป็น music di อันนั้นก็น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นงานแรกจริงๆที่แบบว่าจับจับแบบงานสเกลใหญ่
อืม ครับ ครับ
ขนาดนั้นซึ่งก็ท้าทายดีครับผมคือเราแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเรามีอะไรที่เรามอบให้เขาได้เหมือนกันนะหมายถึงเราเป็นคนดูคอนเสิร์ตเยอะเราเป็นคนชอบเราเป็นคนถ้าอย่างโชว์วาลิสเนี่ยครับเราเปลี่ยนแทบจะตลอดเวลาเหมือนกัน
อืม อื ม ๆ ๆๆครับ
setlist เราไม่
อืม
setlist เราแบบว่าเปลี่ยนแทบตลอดเวลามันยืดหยุ่นมากๆอะไรมันเลยทำให้เรามี
อืมครับ
input ในด้านการโชว์ประมาณหนึ่งที่เราคิดว่าเราสามารถแบบทำหน้าที่อะไรแบบนั้นได้ก็ก็ทำเป็น
อืม อื ม ๆ ๆ
music di ประมาณนั้นครับดูโชว์ดูเรื่อง arrangement ดนตรี
อืม เรียกได้ว่าตำแหน่งก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
อะไรด้วย
สำหรับ Music Director นะ เออ balance ยังไงอะครับ เพราะว่าจริง ๆ จากที่คุยกับวินมา วินก็ทำงานตัวเองมาตลอดเนาะ แล้วพอมาทำเบื้องหลังก็
อืม
ผมว่ามันก็ได้แชร์อะไรหลาย ๆ อย่างกับศิลปินหลาย ๆ ท่านแหละ มันก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
part ของ ของนักดนตรีด้วยเนาะ
อืม
you balance ตรงนี้ยังไงครับ
ใช่
เรื่องความคิดเอย mindset ต่าง
โอ้
ๆ นานา เพราะผมว่ามันอย่างที่บอกเนาะ เราเรียนดนตรีกับจบออกมาทำเบื้องหลัง
ใช่ครับ
เราก็ต้อง connect กับคนมากมาย ทุกอย่างหลาย
อืม
ๆ ปัจจัยมันก็เยอะมากมายครับ
ผม
สำหรับวินนี่คือยังไงเอ่ย
ผมว่าจริงๆมันถ้าหากว่าถามว่า balance แบบการทำงานเบื้องหลังกับการ
อืม ๆ ๆ
ทำเพลงตัวเองยังไงอ่ะมันผมว่ามันถ้าหากว่าเอาแบบอันดับหนึ่งเลยอ่ะคือเรา
อืม
เราไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางถ้าหากว่าเราทำงานเป็นเบื้องหลังคือเราจะเราจะเรียกว่าเราจะให้ศิลปินอะที่เราทำงานให้เป็นศูนย์กลางเลยว่า
อืมครับ ครับ อืม
อะไรก็ตามที่เราทำมันต้องเสิร์ฟเขามันต้อง
อืม
มันต้องถูกต้องในโลกของศิลปินคนนั้น
ครับ
ในโลกที่เขา connect กับแฟนคลับเขา
ครับ
เราก็เหมือนกับต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับผมที่มันที่ณตอนนั้นเราก็จะ
ครับ ครับ
turn off ไอ้สมองด้านความเป็นศิลปินวาริสไปแต่ว่าเราก็จะมี
อืมอืม
input อะไรบางอย่างแหละครับที่เรารู้สึกว่าเรามอบให้ได้ในแบบ
มันก็เหมือนการร่วมงานกันอะเนาะก็พูดคุยกันเนาะ
ก็เป็นการร่วมงานกันแต่เราจะถ้าสำคัญเลยคือเราให้เขาเป็น center
อืม
เราจะทำงานทุกอย่าง base จากว่าเขาเป็นใครเขาชอบอะไรเขาทำอะไรแล้วมันใช่ที่สุด
อืม ครับครับ
เราจะยึดตรงนั้นไว้
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง part หนึ่งของวินด้วย แล้วก็ยังทำอยู่ไหม
ใช่
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเบื้องหลังด้วยประกอบไป
ยังทำอยู่ครับยังรับงานอยู่นะครับถ้า
อืม อืม
<laughs> ติดต่อมาได้
เหมือนเหมือนกันนะครับ นะ ยังรับงานอยู่เหมือนกันนะครับ นะ นะครับผม เมื่อกี้ก็เมาท์มอยกันไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับโซนี่ด้วยนะ เป็นยังไงบ้างกับการเติบโตของตัวเองในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาครับ
อืมก็ เปลี่ยนไปเยอะครับ <laughs> จริงๆ
อืม
ก็เรียกว่าเปลี่ยนแทบจะแทบจะทุกชุดเลยก็ได้ครับผมเพราะเราก็มีเพลงถ้าหากว่าฟังเพลง
อืมครับ
VARIS ชุดแรกฟังเพลง VARIS ชุดแบบก่อนหน้านี้ไม่นานแล้วก็มาถึงตอนนี้มันก็มันก็เรียกว่าแทบจะแบบไม่เหมือนกันเลยก็ได้คือเราก็
ครับ อืม
เราก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่ในช่วงเวลานั้นๆที่มันเป็นเรื่องที่เราอยากเล่า
อืมอืมอืม ครับ
ที่เราเองก็ค่อยๆรู้จักตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆด้วยประมาณนั้นครับ
ครับ ครับ และก็มากับเพลงล่าสุดด้วย ห้าสิบห้าสิบ
อืม
โซโซอ่ะ
ใช่
โซโซ
คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
คือแบบ
อ่ะ
แล้วแต่ยูแล้วกัน อืม ห้าสิบห้าสิบครับ คืออะไร คอนเซปต์เป็นยังไงครับกับเพลงนี้ครับ
ห้าสิบห้าสิบคือคอนเซปต์อ่ามันคือคำว่าคนละครึ่งแหละครับผมมันคือเราเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับอ่าคนคนหนึ่งที่พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์กับคนที่รักไว้โดยอยากให้ความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกไม่เท่าเทียมอยู่นะตอนเนี้ยมันกลับมาเป็นห้าสิบห้าสิบให้ได้
อืม อ
สมมุติว่ามันเป็นื
ม
แปดสิบยี่สิบอยู่หรือว่ามันเป็นเจ็ดสิบสามสิบเนี้ยเราอยากดันให้มันอยู่ด้วยกันให้ได้มันก็ต้องเป็นห้าสิบห้าสิบ
อืม อืม คิดชื่อเพลงออกตอนไหนอะ ตอน คือตอนไปสแกนหรือยังไง หรือยังไง คือสงสัยคนละครึ่งของคุณเนี่ย <laughs> คือแบบ เฮ้ย คิดชื่อเพลงอะไรดีมะ ปึ๊บ อ่าคนละครึ่ง
อ่า
ห้าสิบห้าสิบ นะ คือยังไง เรื่องนี้พูดเยอะไม่ได้
อ่า
แต่แค่เล่นเฉยๆ
เรื่องนี้เรื่องนี้พูดเยอะไม่ได้จริง
เออ ไปไปเริ่มต้นยังไงอะ คอนเซปต์ของวิน ไอการที่แบบเรากลับมาเจอกัน ห้าสิบห้าสิบ แบบเนี้ยครับ เพราะผมว่า
อืม
มันไม่ได้คิดมิติเดียวเนาะ กับการที่แบบมาอยู่ดีมาเจอกันคนครึ่งทางแบบเนี้ย
ใช่ครับ ได้เราพอมีเวลาอยู่ใช่ไหม
มีเวลาอยู่ครับ
ได้เลยครับคือ <laughs> ถ้าหากว่าเราแต่แรกก่อนเลยมันเป็นเพลงที่ผมเขียนไว้นานมากๆแล้วมันเป็นเพลงที่ผมเขียนไว้น่าจะก่อนประมาณช่วงสองพันยี่สิบเอ็ดได้ครับช่วงแบบก่อนผมชิฟไปทำเพลงอังกฤษอีกคือผมเคยมีเพลงเนี้ย
เออ ครับ อ่า ครับ
ที่ผมเขียนในประสบการณ์ที่ในช่วงเวลาที่ผมเคยเรียกว่าเคยมีความสัมพันธ์และประสบการณ์ในการร่วมงานกับคนคนหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วผมรู้สึกว่ามันเริ่มบั่นทอนจิตใจเราเราก็เลย
อืม
เราก็เลยเขียนสิ่งเนี้ยระบายอารมณ์ขึ้นมาเนื้อเพลงมันก็จะเป็นความแบบว่าเออแบบเธอที่ฉันแย่มากๆเลยนะแต่ว่าเราแบบเห็นใจกันหน่อยได้ไหมเราก็จะรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่า
อืม อืม
แล้วเราก็เก็บเพลงเนี้ยไว้เราเก็บไว้ผ่านไปสี่ปีปีที่แล้วพอเรากลับมาเขียนเพลงไทยกลับมาวางแผนอัลบั้มใหม่เรา
อืม
เราก็หยิบเพลงนี้มาแล้วก็ให้ อ่าแล้วก็กลับมารีวิวเนื้อเพลงมันนะครับผมตอนแรกมันก็เป็นเพลงก็เป็นเพลงระบายอารมณ์เป็นเพลง
ครับ อืม
ถ้าถ้าภาษาแบบถ้าถ้าคุยง่ายๆหน่อยก็คือเพลงด่าแหละก็คือเพลงที่เราแบบด่าคนคนหนึ่งอะแต่ว่าอ่าทีเนี้ยผมมี
อืม ๆ
co-producer คนหนึ่ง
ครับ
อ่าคือคุณฟอร์ดจากวง Ford Trio แล้วคุณฟอร์ดเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกว่าอ่าผมค่อนข้างไว้ใจในเรื่องการทำงานใน
อืม
part เนื้อเพลงกันคือผมกับเขาจะแบบชอบเพลงไทยที่เนื้อดีเหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะเราก็เลย
ครับ อื มๆ ๆจริตเหมือนกัน จริตการเขียนเหมือนกัน
จริตคล้ายๆกัน
อา ครับ
เราชอบแบบอะไรที่มันเล่าเรื่อง make sense เรื่องอะไรที่แบบว่ามันกลมอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เราก็เลยให้เขามาช่วยดูทีเนี้ย
อืม
มันก็เลยเป็น มันก็เลยเอ่อต้องหาเรียกว่าแก่นของเพลง เราก็เลย
อืม
เนี่ยนั่ง deep talk นั่งคุยกัน มาหากันว่า
อืม
ไอ้คนคนเนี้ยที่มันนั่งพูดสิ่งเหล่านี้อยู่ที่มันระบายอารมณ์เรื่องพวกนี้ออกมา
อืมคอนเซปต์จริง ๆ ของมันเนาะ หัวใจของมัน
เขาต้องการอะไร
อืมครับ
แบบว่าเขารู้สึกอะไรทำไมเขาถึงมาร้องสิ่งนี้ แล้วเราค้นพบว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วแบบเอ่อไอ้คนที่ร้องเพลงห้าสิบห้าสิบอยู่เนี่ยเขาไม่ได้อยากด่าคนนี้แล้วก็เลิกลากันไปหรืออะไรนะ
อืม
แต่มันคือการที่เราช่วย
อืม
ช่วยเห็นใจเราหน่อยได้ไหม เราจะได้อยู่ด้วยกันได้
อืม ครับ
มันคือการอยากจะรักษาความสัมพันธ์นะฮะ เราก็เลย
โอ้ อืม ครับ
เราก็เลยไปได้ไอ้ประโยคที่แก้ในเพลงมา คือประโยคที่อยู่ในฮุกที่ร้องว่าหากจะพอมีสักทางเจอกันตรงกลางยังรอให้เธอเข้าใจ
อืม ครับ
ประโยคนั้นก็เป็นประโยคที่พอได้มาปุ๊บเพลงมัน make sense เลย มันคือการเจอกันตรงกลาง
อืม
มันคือการ ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันได้เราต้อง
ครับ
เราต้องเจอกันตรงกลาง
อืม
ใช่ มันเลยเป็นห้าสิบห้าสิบ
ไม่ ผมว่าเพลงเนี้ยมันออกมาประมาณทุกอย่างมันต้องพอดีอะ ใช่ไหม ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรา คือทุกคนก็อยากเป็นตัวเองกันหมดใน ในทุกพาร์ต
ใช่
ของชีวิตอะ แต่ก็ต้องมาเจอกันตรงกลางเพื่อที่จะแบบ
ใช่
เออ ให้มันทำงานกันต่อไปได้ ใช้ชีวิตกันต่อไปได้
ใช่
อะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ มันก็เป็นทั้ง มันก็เป็นกับทุกความสัมพันธ์ได้หมดนะ เรื่อง
อืม ๆ ๆ
เอ่อเพื่อนร่วมงาน ความรักเพื่อนกัน
อืม
ครอบครัว ใดๆผมว่ามันสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่มันอยู่ด้วยกันได้ยาวที่มัน
อืม
healthy จริงๆ มันก็คือการอยู่กันอย่างตรงไปตรงมาอยู่กันแบบให้ให้ต่างคนได้เท่าๆกัน
อืม ๆ ๆๆก็คือเรียกได้ว่าแรงบันดาลใจเพลงนี้เนี่ย
เป็นห้าสิบห้าสิบ
โอ้โฮ ต้องย้อนกลับไปสมัยแบบ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นสี่
ใช่
สี่ห้า ปีแล้วไหม อืม สี่ห้า ปีก็เรียกได้ว่าเบาลงเป็น ห้าสิบห้าสิบ ที่เบาลง
เป็นห้าสิบห้าสิบที่ที่เรียกว่า
<laughs> ที่โดนกลั่นกรองมาแล้ว
กรองมาแล้วเป็น
<laughs> ที่ ที่ใจเย็นลงเลย
กลมขึ้นใช่ใช่ใจเย็นลง
<laughs> อย่างนี้ไหม เออเออ ก็คือเพลงนี้ก็คือได้ร่วมงานกับพี่ฟอร์ดเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เออ ก็คือได้ร่วมงานกันเป็นปกติแล้วไหมครับ
เอ่อจริงๆผมมาเคยไปผมเคยไปเป็นโปรดิวเซอร์วงเขาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งอยู่อัลบั้มชุดหนึ่งด้วยครับแล้วก็
อืม
แล้วเราก็จะคือเรารู้จักกันมาตั้งแต่เรียนอยู่แล้ว เราก็เลยแบบมีอะไรคุยกันแชร์กันตลอด
อืม
เราถึงไม่ได้ทำงานด้วยกันก็จะเจอกันแบบว่า
ครับ
hang out พูดคุยเล่าแลกเปลี่ยนกันว่าไหนวงใครทำอะไรใครทำอะไรกันตอนนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
ทีเนี้ยพอมันมาถึงอัลบั้มชุดเนี้ยของเราเราก็รู้สึกว่าเราไว้ใจเขาที่จะให้แบบว่าเขาเข้ามาช่วยเขาเข้ามาอยู่ในโลกของเราเข้ามาแบบว่าเขาเราว่าเขารู้จักเราพอที่เขาจะ
ครับ อืม ครับ อืม
สามารถแนะนำอะไรที่
ครับ
มันเป็นตัวเราและมัน
อืม
ไปได้อีกขั้นหนึ่งที่เราจะไม่จมอยู่กับตัวเองเกิน
อืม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 
อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับก็อย่างที่วินบอกเมื่อกี้ก็มีอัลบั้มด้วย นอกจากเพลงนี้เนาะช่วงประมาณไหนกลางปีไหม
ใช่ครับ น่าจะประมาณอ่าท้ายเกือบเกือบท้ายปีครับน่าจะช่วงกันยานะครับถ้า
อืมอืมอืม ก็มีเวลาปีนี้ ก็ทยอยปล่อยซิงเกิลแล้วก็ค่อยเป็น full อัลบั้มเป็น full อัลบั้มไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับก็ เป็น full อัลบั้มครับผมน่าจะสิบเพลง
อีกหนึ่งศิลปินที่ขยันมาก ๆ นะฮะในทศวรรษ <laughs> ต้องบอกว่า
<laughs> ชอบครับชอบ
ต้องบอกเออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เทรนด์การทำ full อัลบั้มกลับมานะ รู้สึกไหม
อืม
ความรู้สึกเพราะว่าสังเกตจากการสัมภาษณ์ศิลปินค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนมันจะมียุคหนึ่งที่แบบถอยไป
อืม
อี พี บ้างเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ทุกคนกลับมาทำ full อัลบั้มและเป็นคอนเซปต์ที่แบบยิ่งใหญ่มากนะ ถ้าเราจะได้เห็นคอนเซปต์การทำ full อัลบั้มแบบนั้นเราต้องย้อนกลับไปนานมากๆเลยอะ
อืม อืมใช่ครับ
เนาะอะไรถึงถึงถึงดลใจให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำ full อัลบั้มซึ่งผมว่ามันมัน process ของมันกินเวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ กับการทำงานนะครับ
เยอะครับ เยอะครับแล้วก็
อืม
กินแรงเยอะมากๆด้วยหมายถึง
<laughs>
ก็ก็ถ้าเราเทียบว่าเราทำ อี พี กับเราทำอัลบั้มนะมันก็เกือบจะเรียกว่าสองเท่าเลยอะใช่ใช่ครึ่งครึ่งเลยอะแต่ว่าอืมเรียกว่าอะไรดี
ครึ่งครึ่งเลยนะอืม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 
VARIS เนี่ยค่อนข้างจะเป็นวิถีนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือเราเรา connect กับแฟนเพลงเราเล่าเรื่องของเราผ่านการทำอัลบั้มมาอยู่แล้วอะครับผมผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็น
ครับ ครับ
medium ที่ดีที่เรา
อืม
จะปลดอ่า express เล่าเรื่องของเราออกมา
อืม
ได้อย่างถูกต้องที่สุด
ครับ
สำหรับเราสำหรับแฟนๆที่เขาติดตามเรา
ครับ
ได้เห็นมุมมองที่หลากหลายที่มันเป็นการ time stamp ช่วงเวลาเนี้ยของเราไว้ว่าเรารู้สึกอะไรเราคิดอะไรอัลบั้มมันก็เป็นตัวกลางที่ตอบโจทย์
อืม เขาก็ได้เห็นการเติบโตของเราแต่ละเพลงด้วยเนาะเออเออมา
ที่สุด ใช่ ใช่
spoil สักนิดนึงพูดถึงอัลบั้มแล้ว มันสะท้อนถึงตัวตนวินยังไงครับ แล้วก็แบบการได้ร่วมงานกับหลาย ๆ คน ผมว่าเออมันต้องมีการปรับจูนค่อนข้างเยอะกับอัลบั้มนี้
อืม อืมก็ใช่ครับคืออัลบั้มเนี้ยค่อนข้างที่จะเอ่อ direction ของมันอ่ะเป็นการวางคอนเซปต์ที่เราอยากทำให้มันน้อยแต่มากมันคือ
อืมอืม
การที่เรา เรียกว่ากลับไปสู่รากของเราอะครับผมว่าจริงๆแล้วเราเป็นใครเราชอบอะไร
อืมอืม
ถ้าหากว่าเราทำอะไรที่
อืม
ถ้าหากว่าสมมุติว่าเรามีแค่กีตาร์หนึ่งตัวกับเสียงร้องเรา
อืม
เราทำอะไรได้บ้าง
ครับ
อะไรอะไรที่มันมินิมอลมากๆ แต่เรา
อืม
อยากจะให้มันเรียกว่าจริงใจและตรงไปตรงมาที่สุด
อืม
อันนั้นเป็นไอเดียของการทำอัลบั้มนี้ฮะ
ก็เรียกได้ว่าเหมือน back to basic กลับไปจุดที่แบบเป็นตัวตนของตัวเองที่สุดไหมเรียบง่ายที่สุดอะไรอย่างนี้ไหม
กลับ ใช่กลับไปสู่อ่า กลับไปสู่ sound กลับไปสู่สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกรักดนตรีตั้งแต่แรก
ก็คือวินจริงๆ
ใช่สิ่งที่มัน
อืมอืมอืม
คือตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผมทำเพลงแบบ เจ็ดแปด ปีเนี่ยมันก็จะมีเราก็ทดลองหลายอย่างเนาะมันก็จะมีช่วงที่เราแบบลองทำ
ครับ
sound แบบนี้ลองทำ sound แบบนี้แต่งเพลงแบบนี้อะไรแบบนี้ที่มัน
อืม
experiment ทดลองกันไปอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ ครับ
เอ่อเรารู้สึกว่ากับชุดเนี้ยเราอยาก
อืม
ให้มันเป็น pure VARIS ที่สุด อยากให้มันเป็นอะไรที่อะไรที่มันตรงไปตรงมาและจริงใจมากๆ
ครับ อืมอืมอืม
อันนั้นเป็น goal ของชุดนี้
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการทำงานที่ joy แล้วก็สนุกกับมัน
จอย จอยครับไอ้เรื่องของการแบบมี
ด้วยเนาะ
co-producer เข้ามาหรืออะไรเงี้ยคือที่ผ่านมาเราก็จะ
อืมอืม
ที่ผ่านมาเรียกว่าเราทำงานแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบทุกอย่างเลยแบบตั้งแต่เขียนเพลงจนแบบปิด
อืม ครับ
ตั้งแต่จนแบบปิดเพลงนะครับผมคือเราอยู่ใน
อืม
process ทุกขั้นตอนเลย ตอนนี้เรายังทำงั้นอยู่ แต่ว่าเราเรียกว่าเราอยากมี input ที่หลากหลายขึ้น
อืม
เราอยากมีคนที่สามารถมองมุมมองที่กว้างไปจากเราได้อีกเพราะว่า
อืมอืมอืม
บางทีพอเราเป็นคนที่ทำทุกๆอย่างในงานของเราอะ
ครับ
เราอาจจะอยู่ลึกเกินจนเราไม่สามารถมองภาพกว้างได้เท่าที่
ครับ
เราอยากให้มันเป็น การมีคนอื่นๆเข้ามาช่วยเราในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราขาดมันก็ทำให้ผมว่า
อืม
at the end of the day มันก็ทำให้เรากลับมารู้จักตัวเองมากขึ้น
อืม
ได้เห็นตัวเองจากมุมมองที่เป็นด้านนอกมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ
อืม เป็นมุมมองที่คนอื่นมองเข้ามาหาวินอีกทีด้วยแหละอืม
ใช่แล้วผมว่ามันทำให้งานเราออกมาดีขึ้นด้วย
อืมเหมือนเราส่องกระจกก็เราชมตัวเองหล่อ
อ่าใช่
ทุกคนคนแต่คนภายนอกก็เห็นผมหล่อนะอันนี้เรื่องปกติ
อืม
นี่ผมเข้าใจได้กับอัลบั้มผม
อืม จริงครับ
เกิดอะไรกันขึ้นครับคนคนในห้องส่งเกิดอะไรขึ้น <laughs> เออผมผมว่าเรียกได้ว่ามันเป็นอีกอีกหนึ่งมุมมองที่มาเติมเต็มอัลบั้มนี้ดีกว่า
ใช่
เนาะให้คนให้คนอื่นๆมามาเห็นวินในอีกรูปแบบหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมมา spoil อัลบั้มไปเยอะแล้วขอกลับวนกลับมาที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก่อนสักนิดนึงพูดถึง เอ็ม วี สักนิดนึงครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับถ่ายทำนานไหมผมเห็นมันมีความฟิตเฟียดอยู่
เอ็ม วี ก็ <laughs> เฟียดเฟียดอยู่นะใช่ไหม
เออมีมีขาวดำด้วยมีความแบบเอ่ออินดี้เล็ก
ใช่ใช่ ก็ เอ็ม วี เนี้ยต้อง เอ็ม วี เนี้ยเรียกว่าเป็น เอ็ม วี ที่เราตั้งใจทำอ่า จุดประสงค์มันคือถ้านอกจากเรื่องของการเล่าเรื่องเพลงเล่าคอนเซปต์เพลงแล้วอะครับผมมันคือเพลงที่มันคือ เอ็ม วี ที่เราต้องเรียกว่าจั่วคอนเซปต์ของอัลบั้มไปด้วย
อืม
แสดงถึงแบบ Art Direction หรืออะไรที่มันจะเป็นการมันจะเป็นธีมของเราไปทั้งปี
อืม ครับ อืมอืมอืม
ประมาณนั้นฮะ ก็ถ้าพูดถึงเบื้องหลัง เอ็ม วี ก็สนุกสนานมากครับมันอันนี้ได้แบบว่าเพื่อนๆในวงมาถ่ายด้วยกันด้วย
อืม
คือเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องแบบ energy เวลาเล่นสดของ VARIS อะไรเงี้ยเรารู้สึกมันเป็นเรื่องที่เราอยาก present
I got you
เราก็เลย
อืม
เราก็เลยแบบเอาวงมา sync ด้วย อันนี้ให้มันได้แบบให้มันได้ความ
อืมอืมอืม
เรียกว่าอะไรดี สุดในด้านดนตรี
พวกเราเป็นนักดนตรีอะเนาะ
ใช่ที่เราอยากจะทำก็
เออ
ก็สนุกสนานครับวันนั้นแบบ
อืม
สิบสองชั่วโมง
โอเค ก็ไปรอไปฟังกันได้ไปดูกันได้นะครับผมเนาะทุกๆแพลตฟอร์มแล้วนะครับผมให้คะแนนตัวเองหน่อย
ได้ครับ
การเดินทางของวิน VARIS ตั้งแต่ day one จนถึงแบบโห ตอนนี้คุณมี goal เยอะมากๆ คุณมีเป้าหมาย คุณมี mindset อีกแบบหนึ่ง
อืม
คะแนนตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
ผมให้ห้าสิบเต็มห้าสิบเลยครับอันนี้
อ่าก็ตามชื่อเพลงเนาะ
อ่า
มาเจอกันกลางๆ มาเจอกันกลางๆเนาะที่เหลือก็ให้ผู้ชมคุณผู้ฟังก็เป็นคนตัดสินแล้วกันในผลงานของเรานะครับผม
เจอกันกลาง
คราวเนี้ยเราอยากจะยกตัวอย่างสักนิดนึง เมื่อกี้เห็นวินพูดถึง ห้าสิบ ห้าสิบ เยอะมากๆในหลาย ๆ เหตุการณ์ ยกตัวอย่างให้เราหน่อยไอ้ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยของวินเนี่ยมันมีแบบการกระทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเจอมันเจอ topic นี้บ้างไหม
โอ
ในชีวิต
้
หรือว่าเร็วๆนี้การทำงานความรักชีวิตอะไรต่างๆนานาก็ได้ครับ
โห
เล่นๆกันเล่นๆกัน
ห้าสิบห้าสิบแล้วครับ ก็น่าจะที่ก็น่าจะที่ประมาณเดือนสองเดือนที่เราสแกนกัน
อืม
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เออ หมดแล้วตอนนี้ผมหมดแล้ว <laughs>
หมดหมดแล้วหมดแล้วเหมือนกัน
เออ เนาะก็อย่างที่บอกครับทุกคนถ้าแบบว่าผมว่าการทำที่ชัดที่สุดสำหรับเพลงนี้ผมว่าก็ต้องย้อนกลับไปในแรงบันดาลใจของวินแหละที่มันเป็น inspiration ผมว่ามันก็ตอบโจทย์หลาย
อืม
ๆ อย่างได้ดีมาก ๆ แล้วนะครับ ลองสดให้พวกเราฟังสักนิดนึงแฟน
อ่า
ๆ น่าจะอยากฟังกันมากนะครับ หลังจากที่ฟังแบบโห passion ของวินมาเยอะมาก ๆ นะครับผมถ้าพร้อมแล้วลุยได้เลยครับ
โอเค ได้ครับเขินๆนิดนึงอะคาเปลล่า โอเค
เอา a cappella ใครใครเป็นใครเป็นเทรนเนอร์หรือเบสฮะ
ว่า
มีอ่ะมีไหมฮะ
เออ
มีมีโผล่มาไหมไม่จะเซอร์ไพรส์อะไรผมไหม
เออ อยากอยากเป็นไหมครับอยาก
อ๋อ ผมต้องมาทบทวน
<laughs> ได้
choir อีกหรือยังไง
<laughs>
ผมทำงานหนักแล้วเนี่ย วินโห
โอ้ยได้ได้ได้อ่าได้งั้นผมผมลุยเองถ้างั้น
อ้าวป่ะลุยเลยครับ พร้อมแล้วไปได้เลยครับ
โอเค ว่า two อยากให้เธอลองเข้าใจอะไรที่ฉันต้องเจอสักทีได้ไหม เพื่อว่าวันใดเธอเธอใส่ใจสักนิดจะคิดถึงฉันได้บ้าง หากจะพอมีสักทางเจอกันตรงกลางยังรอให้เธอเข้าใจ แต่ว่าเธอเองจะคิดอย่างนั้นสักครั้งได้ไหม ประมาณนี้
เย้ ไปฟังเต็มๆไปที่ไหนครับผม
ตอนนี้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ปล่อยแล้วสามารถเข้าไปฟังกันเต็มๆได้ในทุกๆช่องทางสตรีมมิ่งนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube แล้วก็สามารถขอเข้ามากันได้ที่ MellowPop ครับ
เย้สุดท้ายครับสุดท้าย ให้วินฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามแล้วก็ plan จากนี้สักนิดหนึ่งครับอีเวนต์แล้วก็อัลบั้ม
อ่า
ฝากได้เลยครับ
ครับก็ฝากเพลง ห้าสิบ ห้าสิบ ด้วยนะครับผมฟังได้ทุกๆช่องทางและดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube อ่าฝากติดตามผลงานทั้งหมดหลังจากนี้ของ VARIS ด้วยครับผมปีนี้เรารัวๆกันเลยแล้วก็มีอัลบั้มใหม่ด้วยอยากให้ติดตามกันคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันครับผมก็ฝากด้วยครับ
เย้ยังไงก็ฝากวิน VARIS ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
Idol Play Room.